ลุงละลงก่อนเขานะครับผม ไปแล้วครับผมลุงละ ลงก่อนกินก่อนนะครับผม แจ๋ว ไม่ต้องตีน้ำครับน้ำแรงน้ำลึก ขอชมนะครับผม ลงปั๊บไม่เกิน5 นาทีนะครับถ้ามีตัว กินแน่นอน ฟอร์ดกำลังจะลงไปนะครับ
นี่นะไหลไปนู่นลูก
ฟอร์ดลงไปแล้วนะครับ
สวยไง
ดูนะครับว่าของใครจะกินก่อนนะครับ
ละ กด
ปิดหรือเปิดนะ กดด้านบนใช่ไหม รอสักครู่นะครับ ให้ปลามันออกจากป่าก่อนนะครับผม เรือฟาพอเป็นพิธีนะครับ3 คันนะครับดูได้ว่าของใครจะ กินก่อนกันนะครับอ้าวเรือพัดออกนะครับตอนนี้
รอ
แล้วก่อนนะครับ ให้อ่อยกระจายไปก่อนนะครับ ถ้ามีตัวก็น่าจะขึ้นมาครับ ขออนุรักษ์ต่อแล้วนะครับขออนุรักษ์ต่อแล้วนะครับรอต่อแล้วอุ๊บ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  ตุ่มละติดเลยนะครับตัวนี้ ติดแล้วนะครับ
โอ้ยอยู่ครับโอ้ยตัวใหญ่ด้วยนะครับไปเลย
ใหญ่ด้วยเว้ยเฮ้ย ใหญ่ด้วยนะครับโอ้โห กินแบบเอื่อยๆอะฮะเอ้ย โอ้ใหญ่เอกใหญ่ปะ
ฮะ เดี๋ยวต้องถ่ายคลิปไป นี่ขึ้นมาถ่ายไป
โอ้ดูมันดึงดึบดึบดึบอ่ะ โอ้โห ใหญ่เอกใหญ่
เอาละครับ เอาละครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ขันครับ ลุงล่าบอกมีไซส์ครับตัวนี้
โอ้โหแตะรูอะ
เอามา อย่าเข้าป่าอย่าเข้าป่า
โอ้ดูลูกชายแล้ว
เฮ้ยติดไหมน่ะโอ้
โอ
ย ดูไซส์พี่น้อง
้ย เต็มปาก
เต็มเต็มครับ ลูกนี้หูกินแบบ ลึกไปเลย
โอ้ยชิบหายแล้ว
ระวังขาดระวังขาด เฉียวตรงนี้เลยครับพี่น้อง ปั๊บโอ้ยคีบกลางมันสิ
นี่ไม่ได้ เดี๋ยว โอ้
เอ้ยไปคีบอะไรข้างปากมันละคีบ ปากล่างมันนั่นน่ะ
หลักวน
เออ
อึ๊บเอ้าหูย
พี่น้อง
ดูพี่น้องด้
โอ สุดยอด
ู ตัวเป็นโลแจ๋ว
จัดไปมันมันแจ๋ว
แจ๋วครับผม ติดตามตอนต่อไปครับผมโดนก่อนแล้วนะครับ3 คัน